โอ้ยสวยสั่ง มาเห็นนางเจ้านวลน้อง แล้วหมายปองแก้มจูนคุณอยากสุนชิงเลยกิ่งไก่
ลาปากไอ้หวานเป็นตาหนายเป็นจวนเจง
แม่นได้สมดังแมงดังแมงไผแกงกะสีบ่ซาไผผ่านกะสีบ่ฟังกะจังว่าน้ำล้นฟ้าเป็นจังสี จังสีแต่เอานี่สั่งเป็นใจเต็มที่ที่ จีไว้ใจโจ ว่าเฮาเป็นแฟนแฟนเรื่องแฟนนั้นก็เคยมี
คน เดียว
ตะเวนน้อยผู้เกิดหอดหมู่เฮาดีเคยมวนเคยเฮ แต่งตัวเท่ๆอวดกัน เคยเที่ยวเคยกินกฐินผ้าป่าสงกรานต์อาศัยศาลากลางบ้านเป็นหม่องวัดเฮาเงียบหลายทางเที่ยวเลี้ยวเห็นแต่ฝุ่นบ่มีเงาหมู่ มื้อนี้ใจเฮาบ่อุ่นนี่กะสิฮอดงานบุญเฮาแห่งคิดฮอดโตผู้บ่ คิดฮอดหมู่แฮงแฮงเบิ่งตาเว้นแดงตกซอกอยู่หม่องใด เฮาท่าอยู่เด้อเด้อหมู่เด้อเฝ้ามาไวๆบ้านเฮาสิเอาบุญใหญ่เฮามวนบ่ได้ถ้าบ่มี งานวัดบ้านเฮานั่งเป่าหมอลำนำกัน ตักทางไปนอนพายให้ เฮาท่าอยู่เด้อเด้อหมู่เด้อเฝ้ามาไวๆบ้านเฮาสิเอาบุญใหญ่เฮามวนบ่ได้
ขวัญไม่จันเถิดแล้วขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกศจะหอมลอยลงกระเตื้องชวนชมเก็บเอาไว้ อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ชยามาคล้องผ้าแพรกระเจ้า มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย พาเขาลำเนาไพร เชิญเลยมาประทินกลิ่นหอม ลมพยอมให้ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะคล้องให้สวยรู้
ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี หลักอาวุโสผอ.กศน.อำเภอ หัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน บุคลากรกศน.อำเภอศรีธาตุ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายประดิษฐ์นนทศรี ผู้ใหญ่บ้านบ้านสามขาหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้ เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประเมินโครงการบ้านหวางวันนี้
สิ่งที่เฮ็ดขึ้นเนี่ยเป็นคุณประโยชน์กับชีวิตประจำวันเฮาตลอด ผักนี่บ่ต้องซื้อกิน บ่ต้องขอผู้ใดเดินผ่านมาเก็บกินก็ได้แต่ว่าอย่าเอายกไปถึงกระถางนะอย่าเอาไปขาย เฮ็ดให้เฮาขยัน เฮ็ดให้เฮามีเรื่องรับผิดชอบ เห็นมันงามแล้วจิตใจสดชื่นนะ ไหนที่บ่เป็นประโยชน์ก็อย่าเอามาค้างคาในหัวใจในสมองปล่อยมันถิ่มไป นะครับบางสิ่งบางอย่างข่าวสารที่มันเข้ามาเนี่ย เขาต้องรู้จักมีเหตุมีผลในการเอาข่าวสารเหล่านั้น มาใส่กับชีวิตประจำวัน นะครับ ตอนโครงการบ้านหวางจึงเน้น ห้องสมุดกระเป๋าสมุดให้ได้อ่านได้เรียน
อันนี้ไทยอีสานเฮานั้น มีแต่ความสุขสันต์หากแพงกันคือข้าวฝันเส้นใหญ่ บ่าวคุมเหนือสาวคุมใต้พากันยิ้มดอกใสกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้นั้นมีโครงการมาเสริมทรง ท่านผอ.ประยงกศน.ว่านี่เพิ่นพาสร้างเฮ็ดกิน เมืองอีสานยังบ่สิ้นคนที่ฮักห่วงแหน แดนอุดรของเฮาสิบ่เช้า ดอกเดชา ของไทยทุกแหล่งทั่วลาพวกเราชาวประชาอยู่ใต้ฟ้าเดี ยวกัน สามัคคีหากมันสมานฉันท์เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไว้พี่น้องไทย เรามาช่วยกันต่อสู้ จะได้ยืนอยู่ด้วยสมองแรงกาย บ้านเมืองรุ่งเรืองคือจุดหมาย พวกเราคนไทยต้องรู้รักสามัคคี เดี๋ยวนี้มีโครงการเด่นกศน.เป็นผู้ถากทางวิธี รู้พอเพียงตามแบบวิธี บ้านเฮานั้นมีของดีอยู่ในตน แต่ก่อนก็วางทิ้งวางขว้าง ปล่อยเป็นของห้างผู้ทางยางรถยนต์ แต่เดี๋ยวนี้มันมีค่าล้น ข้างทางถนนบ้านเรางามตา มาได้ ได้ แม่นไปอยู่ใส่ขึ้นมาบ้านคง อย่าไปหลงอยู่ปุ่น ไปหล่อหมู่แมลง น้องบ่แกล้งตัวพี่ให้ดีใจ เดี๋ยวนี้บ้านเฮาใคร ขึ้นไลเด้อเจ้า โครงการเขามาเสริมสานต่อกศน.คือคอยไทยบ้านเฮ็ดน้ำ ที่เหลือลำให้ฝึกทำจำคิด เศรษฐกิจหมู่บ้านลูกหลานได้เอาใส่ภูมิ ฟ้าห้องตุ่มฝนบ่หุ้มคือเดิมกศน.ส่งเสริมไหลทางเดอาย ดอกไม้กลิ่นหอมในป่า หมู่มวลบุพามัทุรสชวนชิม ผึ้งน้อยได้แต่อมยิ้ม เพราะจะได้ริมรสหวานคืนรัง ชมรมพึ่งตอมดอกไม้ ก็มีวิสัยให้คนคว้าเป็นพลัง ผึ้งน้อยก็มีความหวัง เอาน้ำหวานกลับรังเลี้ยงลูกอ่อนให้โต เปรียบคนขยันอ่านเก่งกล้า สั่งสมปัญญาคือวิชาชั้นโปร พอประยงคนก่อตั้งสุดโก กล้ายิ้มอวดโชว์โดยที่ไม่อายใคร ผึ้งน้อยตอมดอกไม้บาน ก็ได้น้ำหวานมาเก็บสมใจ อ่านหนังสือย่อมปัญญาลื่นไหล ไอเดียเฉิดฉายสร้างตนสร้างงาน อีสานรุ่งหุ่งเฮืองแต่ก่อนชาวอุดรทินนี้ มีแต่ชื่อเสียง ฟ้องเปลี่ยงบ่ได้เสียงความจน ให้เฮาในชุมชน ช่วยกันเด้อเจ้า ผู้เป็นเงากศน.พายังพันไว้อ้างว้าง